แวะพุงขี่ลำไส้อะไรมันออกเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย เรามาต้มแล้วค่ะเดือดแล้ว เดือดแล้วนะ โอเคฉันจะปรุงรสเด้อฉันจะใส่พริกแกงเข้าไปค่ะ พริกแกงสุนารีนะคะพริกแกงโคราชจ้ะ ใส่ไปชอบเผ็ดหน่อยเผ็ดมากก็ใส่ไป พริกแกงก็นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมค่ะ ง่ายๆ เราจะไม่ทำเผ็ดเยอะ เดี๋ยววันนี้มีหลานๆกินด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ลูกโดดอ่ะ
จ้ะ อืม
หอมไหม
หอมจ้ะ
น้ำก็คือน้ำที่เราต้มเขานั่นแหละค่ะ โอเค
ตามด้วย
น้ำปลาคุณสุนค่ะ
อืม
ใส่ไปตามใจชอบ แต่ระวังเค็มนะเพราะว่าเราจะไม่เพราะตอนที่ต้มเราใส่เกลือไปแล้วนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยชิมก่อนแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็อจชอาจารย์ชูค่ะใส่ไป
ชูใส่ไป ใส่ไปเลย
ใส่ไปค่ะ
อืมเยอะเลย
โอเค เสร็จแล้ว เพราะว่าอื่นก็ซุกแล้วนะฉันจะใส่ใบมะขาม ใบมะขามอ่อนค่ะใส่ไป
จ้ะ
ถุงนี่เท่าไรไปซื้อมาใบมะขาม
มะขามอ่อน20 บาท
20 บาทเป็นถุงเบ้อเร่อเลย
จ้ะ
แล้วก็ใบผักชีหูเสือ
จ้ะ
ใบแมงลัก นะคะแล้วก็น้องกัน
จ้ะ
น้องกันค่ะเนี่ย
อืม
น้องกันใส่ไปมันจะนัวมาก
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยๆให้มันยุบก่อนมันร่น เดี๋ยวเบาไฟนิดนึงมันเดือดมากมันร่น
อืม
ใส่ไปเลยค่ะ
ลูกโดดลงไปด้วย
แน่นอน
อือหือ
ใส่ไปเลย ต้มอึ่งนี่ใบผักชีหูเสือขาดไม่ได้นะ ใบหูเสือเนี่ย เนี่ยจ้ะ มันจะหอมมันจะใช่มากค่ะ
หอมเย็นเนาะคุณแม่เนาะ โอ้ย หอม อือหือ โอ้ย
มีไข่อยู่ประมาณ 5-6 ตัวไข่ใหญ่ๆเลย
จ้ะ
เดี๋ยวนะพักมันไปรวมกันเดี๋ยว
อืม
ใบมะขามแป๊บเดียวก็สุกเหลืองอือลือเลยนะ เหลืองเหลืองอือลือเหลืองอือลือ
ลองชิมสิ ได้หรือยัง
ชิมหน่อย
โอ้ย
กินแล้วรับสบายค่ะใส่น้องกันเข้าไปด้วย ใส่ใบน้องกันไป ฉันปลูกไว้ปรุงอาหารของฉัน เรียบร้อยแล้วค่ะสุกแล้วเดี๋ยวก็กินได้เลยค่ะ เดี๋ยวโทรให้หลานชายเขามาเอา มันอยากกินลูกน้องชายคนที่ขุดบ่อ10 ไร่คนเดียวอ่ะ <laughs> มันไม่ได้พลังจากอึ่งจากแกงอึ่ง แจ่มเลยฉันตัดน้ำตาลไปนิดนึงคืออร่อยอร่อยเลยโอเคมะขามเริ่มออกเปรี้ยวนิดๆแล้วลูกโอเคอร่อยค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ